ในกรณีที่นางสาวสรินทิพย์ศรีพักเวนไรหรือนิกกี้ ถูกกล่าวหาว่าตบทรัพย์ และมีการพาผู้เสียหายไปแจ้งความที่กองปราบ เป็นความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนค่ะ และตรวจสอบข้อเท็จจริงไม่รอบคอบ ทำให้นางสาวสรินทิพย์ศรีพักเวนไร้หรือนิกกี้เสียหาย ข้าพเจ้าจึงขอแสดงความขอโทษต่อนางสาวสรินทิพย์ศรีพักเวนไร้หรือนิกกี้
เรียกได้ว่ามีปัญหากันมาพักใหญ่แล้วนะคะสำหรับต้นอ้อเป็นหนึ่งและนิกกี้ขยี้ข่าว เริ่มจากกรณีที่ต้นอ้อเป็นหนึ่งได้พาผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่ง กล่าวอ้างว่าถูกนิกกี้ขยี้ข่าวตบทรัพย์หลักแสนไปเข้าแจ้งความที่กองปราบ จนกลายเป็นข่าวดังช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา กระทั่งขึ้นศาลกันมาแล้วแต่ล่าสุดเรื่องราวกลับไม่เป็นเช่นนั้น เมื่อต้นอ้อได้ออกมาอัดคลิปและโพสต์ข้อความขอโทษนิกกี้ กรณีไปแจ้งความหาว่านิกกี้ตบทรัพย์ ข้าพเจ้านางชลิดาพลมาศได้โพสต์เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในกรณีที่นางสาวสรินทิพย์ศรีพักเวรร้ายหรือนิกกี้ ถูกกล่าวหาว่าตบทรัพย์ และมีการพาผู้เสียหายเข้าแจ้งความที่กองปราบ จนเกิดเป็นประเด็นกระแสดราม่าอย่างรุนแรงแต่ข้อเท็จจริงไม่ได้มีการดำเนินคดีใดๆทั้งสิ้น ซึ่งประเด็นดังกล่าวข้างต้นเป็นความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อน และตรวจสอบข้อเท็จจริงไม่รอบคอบ ทำให้นางสาวสรินทิพย์ศรีเวนร้ายหรือนิกกี้เสียหาย ข้าพเจ้าจึงขอแสดงความขอโทษต่อนางสาวสรินทิพย์ศรีพักเวนร้ายหรือนิกกี้ ในความเข้าใจผิดดังกล่าวมาณที่นี้ด้วย ส่วนที่อ้อดำเนินคดีนิกกี้อยู่ อ้อก็ขอถอนให้ทุกคดีเช่นกันสำหรับใครที่ด้อยค่าในการขอโทษอ้อในครั้งนี้ นั่นก็เป็นสิทธิ์ของคุณค่ะ เพราะวันนี้สำหรับอ้อมันจบไปแล้ว ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป
ตามที่ข้าพเจ้านางชลิดาพลมาศได้มีการโพสต์วันที่ เจ็ด วันที่ แปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในกรณีที่นางสาวสรินทิพย์ศรีพักเวนไร้หรือนิกกี้ ถูกกล่าวหาว่าตบทรัพย์ และมีการพาผู้เสียหายไปแจ้งความที่กองปราบ จนเกิดเป็นประเด็นกระแสดราม่าอย่างรุนแรง แต่ข้อเท็จจริงไม่ได้มีการดำเนินคดีใดๆค่ะ ซึ่งประเด็นดังกล่าวข้างต้น เป็นความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนค่ะ และตรวจสอบข้อเท็จจริงไม่รอบคอบ ทำให้นางสาวสรินทิพย์ศรีพักเวนไร้หรือนิกกี้เสียหาย ข้าพเจ้าจึงขอแสดงความขอโทษต่อนางสาวสรินทิพย์ศรีพักเวนไร้หรือนิกกี้ ในความเข้าใจผิดดังกล่าว มาณที่นี้ด้วยนะคะ
ต่อมาทางด้านนิกกี้ขยี้ข่าวก็มีการเคลื่อนไหวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของตนเองบอกว่า ความยุติธรรมที่ต้องแลกมากับคราบน้ำตาและความเจ็บปวด กว่าจะผ่านมาได้ก็เกือบไม่รอดชีวิต พบหมอกระตุ้นไฟฟ้ากินยาเพื่อให้หลับ พูดอะไรก็โดนทัวร์ลง โดนสาป โดนด้อยค่า โดนตราหน้า เสียสละครั้งแล้วครั้งเล่า ยอมกลืนเลือดลงท้อง ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมอยู่ ปกป้องเสียสละมาเยอะ ถึงเวลาทวงคืนทุกอย่างแล้วสิ เขาว่ากันว่าเวลาจะช่วยรักษาทุกอย่าง แต่สำหรับฉันเวลาที่ผ่านมาแทบจะไม่ช่วยอะไรเลย ไม่ต้องโยงว่าคดีไหนนะ เพราะมีคดีเยอะมากที่กำลังจะฟ้อง และกำลังเรียกร้องให้ตัวเอง แค่คดีเดียวที่เคลียร์นะคะ คดีอื่นๆ นิกกี้ก็ยังคงใช้สิทธิ์ตามกฎหมายเหมือนเดิม และนิกกี้ก็ไม่เคยเอ่ยให้ใครถอนคดีนิกกี้ เพราะมั่นใจว่าพร้อมสู้อยู่แล้ว แต่เมื่อวานเกรงใจผู้พิพากษาเลยยอมพูดคุย ส่วนเรื่องราวของทางต้นอ้อและนิกกี้นะคะ ก็เคยมีประเด็นดราม่ากันมาก่อน ทางเพจอรรถรสได้สรุปไว้คร่าวๆว่า นิกกี้สิรินทิพย์สี่พรรคเวนไร้เป็นเจ้าของเพจดังสายขยี้ข่าว เคยมีประเด็นขอเงินจากเจ้าของคลินิก สามแสน บาท แลกกับไม่เปิดโปงข้อมูลเก่า มีข้อกล่าวหาอ้างผู้ใหญ่ในกระทรวงและตำรวจเร่งรัดขอเงินจนสร้างความหวาดกลัว ถูกปลดจากตำแหน่งโฆษกพรรคทางเลือกใหม่ และมีประเด็นรับเงินลบโพสต์จากโรงพยาบาลศัลยกรรม ซึ่งทางต้นอ้อหรือชลิดาพลมาศก็เคยเป็นผู้ประกาศข่าวและทำงานจิตอาสา ก่อนหน้านั้นมีประเด็นฟ้องร้องขายวุฒิปลอม และซื้อขายตำแหน่งทางการเมือง มีผู้เสียหายหลายรายแจ้งความว่าถูกหลอกให้โอนเงินเพื่อแลกวุฒิและตำแหน่ง หนึ่งในนั้นมีการโอนเงินกว่า สองแสน บาท ปัจจุบันคดีอยู่ในขั้นตอนดำเนินการ ต้นอ้อยืนยันว่าตนนั้นบริสุทธิ์ และขอต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความจริง ซึ่งประเด็นนี้ก็ทำให้ทั้งคู่นั้นเกิดความขัดแย้งกัน ทางฝั่งนิกกี้เคยออกมาโพสต์ นิกกี้กล่าวหาว่าตนเองแอบอ้างชื่อพี่หนุ่มกรรชัยเพื่อกดดันตำรวจ และมีการหลอกนักข่าวไปทำข่าวปลอม ทั้งๆที่ไม่ได้มีการแจ้งความจริง นิกกี้ยืนยันว่ามีหลักฐานจากกองปราบชัดเจนว่าต้นอ้อแถลงข่าวเท็จ เรื่องตบทรัพย์เมื่อ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคนที่เกี่ยวข้องตอนนี้ติดคุกแล้ว นิกกี้อธิบายว่าความเสียหายเกิดจากข้อมูลที่ถูกบิดเบือนของเวทีโหนกระแส นอกเวทีโหนกระแส และมีหลักฐานว่าเป็นการยืมเงินไม่ใช่การตบทรัพย์ มีพยานและแชทยืนยันครบถ้วน นิกกี้ดำเนินคดีกับผู้ที่ซ้ำเติมตน และศาลมีคำสั่งรับฟ้องคดีมีมูล ย้ำว่าไม่เคยถูกแจ้งความหรือถูกฟ้องคดีตบทรัพย์หรือฉ้อโกงตามที่ถูกกล่าวหา นิกกี้เผยว่าถูกโจมตีในโซเชียล ตัดต่อภาพสร้างเพจปลอม ไลฟ์สดด่าต่อเนื่องตลอด หนึ่ง ปี สี่ เดือน และประกาศลุกขึ้นทวงความยุติธรรมให้กับตัวเอง ขณะที่ทางเพจตลาดล่างอัปเกรดโพสต์ ต้นอ้อถูกสั่งฟ้องคดีฉ้อโกงจากการขายวุฒิทิพย์และซื้อขายตำแหน่งทางการเมืองคดีหลายคดีต่อเนื่อง นิกกี้ยอมถูกเข้าใจผิดเพื่อปกป้องลูกมาตลอด ทั้งที่ลูกมีพฤติกรรมแสบ เคยก่อเรื่องถึงขั้นถูกตำรวจควบคุมตัว และมีปัญหาทำร้ายแม่ตัวเอง โดยญาติฝั่งแม่ไม่มีใครรับเลี้ยง นอกจากพ่อที่ไม่ทำหน้าที่พ่ออย่างแท้จริง สรุปฝั่งต้นอ้อออกมาโพสต์ ต้นอ้อแชร์โพสต์ของนิกกี้ขยี้ข่าวพร้อมเหน็บสั้นๆว่าไปหาหมอซะนะ ต้นอ้อโพสต์ว่าลูกทุกคนรักเธอถึงแม้จะไม่ใช่คนดี แต่ยืนยันว่าไม่เคยถูกลูกแจ้งความ ต้นอ้อระบุว่าหากอยากรู้อะไรให้ถามเธอตรงๆ อย่าไปรับข้อมูลจากคนที่ไม่หวังดี พร้อมย้ำว่าคดีของตนยังไม่มีการสั่งฟ้อง ต้นอ้อชี้แจงว่าการออกรายการโหนกระแสทั้งฝ่ายตนเองและนิกกี้ต่างยินยอม และมีโอกาสชี้แจงมุมของตัวเองครบถ้วน ผู้ชมมีวิจารณญาณในการตัดสิน ยืนยันว่าพาผู้เสียหายไปแจ้งความจริง แต่คดีไม่เดินต่อ เพราะผู้เสียหายมีคดีเก่าต้องโทษจำคุกไม่เกี่ยวกับต้นอ้อ ปฏิเสธว่าไม่ได้ใส่ร้ายหรือจองเวรนิกกี้ พร้อมเผยว่าถูกนิกกี้โพสต์ด่าและแซะครอบครัวมาตลอด แต่เลือกไม่ดำเนินคดีตอบโต้ ระบุว่ามีผู้อื่นอยู่เบื้องหลังคอยยุยงให้ตนและนิกกี้ทะเลาะกัน ทั้งที่ตนไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวกับนิกกี้มาก่อน ทิ้งท้ายว่าอยากให้นิกกี้เปิดใจพูดคุยกันตรงๆ เพราะสุดท้ายชีวิตก็สั้นเกินกว่าจะทะเลาะกันไปตลอด ต่อมาต้นอ้อได้แคปข้อความจากเพจนางแม่ปั้นสวย ที่เล่าเรื่องโบไม่อยากไปรายการเพราะกลัวแต่ต้นอ้อบอกว่าต้องมาเพราะรับเงินมัดจำรายการไว้แล้ว ต้นอ้อเสริมเองในโพสต์ว่ารายการโหนกระแสเป็นรายการที่ไม่ต้องจ่ายตังค์เพื่อออก และเตือนว่าโพสต์ใส่ร้ายคนอื่นแบบนี้เสี่ยงต่อการถูกฟ้อง